หลวงพ่อเงิน ชื่อดีจัง
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนับว่าเป็นตำนานคู่กับวงการพระเครื่อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งมีชื่อเสียงของท่านก็จะเป็นชื่อที่มีสิริมงคลมากอยู่แล้ว เนื่องจากว่าใช้คำว่าเงินจะเกี่ยวกับเรื่องเงินการจับจ่ายใช้สอย และเงินก็คือสิ่งที่ทุกคนอยากได้ เลยกลายเป็นวัตถุมงคลที่หลายๆคนใฝ่ฝันและพยายามหาวัตถุมงคลที่ชื่อเป็นมงคลมาพกติดตัว รุ่นนี้จะเน้นไปทางโชคลาภเงินทอง ให้ลาภสักการะเงินทอง สมบูรณ์พูนผลอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนับเป็นคณาจารย์ที่มีบุญสัมพันธ์กับรายการมันตสยามมาทุกยุคทุกสมัย เพราะทุกครั้งที่อาจารย์ได้ทำการพุทธาภิเษกหรือปลุกเสก อาจารย์มักจะกล่าวเชิญท่านมาช่วยในพิธีอยู่เสมอ รุ่นนี้ถ้าอาจารย์แขกสร้างในเนื้อนวโลหะองค์เล็กพิมพ์นิยมพกพาง่าย ก้นกวงและได้ใส่ชนวนมวลสารที่ทันหลวงพ่อเงินสร้างทั้งหมด และนำมาบดรวมกันใส่ลงไปในรุ่นนี้ได้แก่เหรียญหล่อจอบเล็กจอบใหญ่ในสภาพที่สึก ต้นโพที่หลวงพ่อได้ทำการปลูกและรดด้วยน้ำมนต์ได้นำมาแกะเป็นรูปเคารพขององค์ท่านที่ตกทอดกันมาจากบูรพาจารย์ของอาจารย์ หลวงพ่อเงินรุ่นที่นิยมทั้งเนื้อดินและเนื้อผง หลวงพ่อเงินรุ่นแรกที่รายการมันตสยามสร้าง ซึ่งเป็นเนื้อทองสัตตโลหะ ซึ่งปัจจุบันมีราคาสูงแล้ว ทั้งหมดที่กล่าวมารวมอยู่ในรุ่นนี้ทั้งหมด เจตนารมณ์ของท่านอาจารย์แขกที่สร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะ ก็เพื่อต้องการให้ทุกคนได้มีรูปหล่อของหลวงพ่อเงินที่ชื่อเป็นสิริมงคล ราคาไม่แพงพกพาง่ายและเห็นผลจริง ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตังหรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เป่ามีตังยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ